เวียดนามกับหมวยนี่เหมือนเหมือนกันนะเวียดนามกับจีนนี่
อ๋อ น้องสะใภ้เป็นจีนค่ะ
เอ๊ะ
น้องสะใภ้เป็นคนแบบเหมือน
อะไรนะ
น้องสะใภ้เป็นเชื้อจีนเจ้าค่ะ
มีเชื้อจีน
Buồn nói tiếng giống người Hoa.
เชื้อหมวย พ่อแม่พ่อแม่เป็นคนที่ไหน
Đúng rồi. พ่อแม่เป็นคนจีนไต้เจียวเจ้าค่ะ
เป็นจีนแต้จิ๋วอะค่ะ
จีนแต้จิ๋วอยู่ในเวียดนาม
เจ้าค่ะ
เป็นจีนแต้จิ๋ว
Ở Việt Nam trời cũng mưa
Dạ rất là nhiều.
เขาบอกว่าฝนตกอยู่ที่ไต้หวันแล้วเจ้าค่ะ
แสดงว่าฝนตกเยอะ ฝนตกก็ดีมันไม่ร้อน ภาคเหนือก็เริ่มตกทางอีสานก็เริ่มตก ของเราก็เริ่มตกหน่อยนึง หยุดงานมา
Tôi nói là nghỉ làm ở đây.
Dạ, em xin nghỉ làm một tuần.
หยุดงานหนึ่งอาทิตย์เจ้าค่ะ
โอ้ หยุดงานหนึ่งอาทิตย์เลย ไม่มาอยู่วัดหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้เขาทำงานกันอยู่ตรงนั้น เอาของลง เขาเอาไปหมดหรือยังไม่ได้ถามไอ้พวก ของที่เอาลงมาจากนางร้าน นางร้านเอาอะไรต่ออะไรลงเขาออก ให้เอานางร้านลงไปสำหรับที่จะไปทำข้างล่าง เคยไปวัดหรือเปล่าหมวย
เคยมาวัดเราหลายครั้งแล้วเจ้าค่ะ
เออ
เขาเคยมาวัดเราหลายครั้งแล้วเจ้าค่ะ
ว่า <laughs> เราจำไม่ได้ เราจำไม่ได้ นอกจากมาวัดเราแล้วไปที่ไหนบ้าง ที่เวียดนาม
Anh Hương nói là ngoài những chùa này ở Việt Nam có đi chùa nào khác không?
Ờ, thầy con đến uh, chùa con ở của ông ba con, con đến vào mấy ngày mấy ngày vía ờ, và đến và lên lễ Phật ờ, những ngày cuối tuần.
ไม่ไปไหนเจ้าค่ะ ก็คือแวะ เอ่อ แวะviếngผู้ปฏิบัติอยู่ที่สำนักอยู่ทำอยู่ที่อยู่ที่บ้านเจ้าค่ะ
อืม ที่ไปสำนักปฏิบัติที่เราเคยเขาเคยกราบเรานั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
คนที่อายุเยอะนั้นยังอยู่ไหม
ยังอยู่เจ้าค่ะแต่ได้ยินข่าวว่าน่าจะไม่ค่อยดีเจ้าค่ะ
ไม่ เก้าสิบเท่าไหร่
เก้าสิบสี่ปีเจ้า
เก้าสิบสี่แล้ว เก้าสิบสี่ก็บอกให้เพิ่นอยู่กับสมาธินะ กลับมานอนเตียงอีกหรือยังเดินได้อยู่
หนูยังไม่ หนูยังไม่ทราบเจ้าค่ะแต่คือว่าคุณพ่อส่งข่าวมาบอกว่าไม่ไม่ค่อยดีแล้วอาการแบบว่า แก่ หมายถึงว่าเยลงแล้วเจ้าค่ะ
มันอะไร บู ผู้ใหญ่เข้ามาหรือเปล่า มันถึงได้เห่า มันยังอยู่บริเวณนี้นะมันยังไม่ไปไหน ลุง พี่ใหญ่อยู่ที่นี่นะอยู่บริเวณนี้ นี่หมาเห่าเห่านี้เราก็ไม่ค่อยดีใจ มัน วันก่อนนั้นมาดึงต้นตาวอยู่ตรงที่ทางหลังตชด แล้วก็ไปแถวบ้าน แถวหลังบ้านไอ้ชีทน มันเดินไปตามถนนเลย เดินไปตามถนนหมาก็ไม่เห่านะ อย่างหมาไอ้โลงไอ้นั่นมีตั้ง เกือบสิบตัวหมา หมาเกือบสิบตัวเนี่ย วิ่งขึ้นบ้านเนี่ยวิ่งขึ้นบ้านเนี่ยวิ่งเลยออกหลังครัวไปเลย <laughs> วิ่งหนีเข้าป่าไปเลยไม่เห่าไม่เห่าที่ ที่เราไปถามเขาเนอะหลวงตาหลวงตาไปด้วยนี่ที่เขาพูด เจ้าของบ้าน <laughs> หมาก็ไม่เห่า จุดปิงปองก็เฉยไม่สนใจ เมื่อวันก่อนนั้นเราก็ไปถาม มานี่นะ จุดปิงปองมันก็ไม่สนใจ จุดหมดเป็นกระป๋องกระป๋องมันก็ไม่สนใจ <laughs> จุดตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีห้า ตีสี่ตีห้าพ่อเลยตะโกนบอกว่าไม่ต้องไปจุดแล้วลูกเขาไม่ไปไหนแล้วก็เดี๋ยวเขาไปของเขาเอง ตีห้าถึงออกมา ออกจากบ้าน ออกมาก็เดินผ่านมาทางนี้ เมื่อวันก่อนก็เลยมานี่เดินไปนี่ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้พอผมมาก็บอกว่ายังไม่มีทางนู้นก็ยังแสดงว่าเขาอยู่แถวนี้อยู่ มาก็มาศึกษามาดูธรรมเนียม วันวิสาขะ วันวิสาขะนี่ก็เรียกว่าวันวิสาขะโลก จัดงานมาสิบเก้าปีแล้ว ปีไหน เริ่มต้นปีไหน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลบสิบเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จัดงานวิสาขะโลกครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีอยู่ห้าสิบสองประเทศ ปีแรกที่ประกาศเป็นวัน วิสาขะโลก แต่ตอนหลังมานี่มันสองร้อยกว่าประเทศ ที่ประกาศเป็น วันวิสาขบูชา ร้อยกว่าประเทศหรือสองร้อยประเทศก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เขายกให้ประเทศไทยเป็นคนจัดงาน ยกเป็นศูนย์กลางวิสาขะโลก ประเทศไทยนี่มีพุทธมณฑล มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ มี ประชากรนับถือพุทธ มากที่สุด เท่าไหร่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หมดหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขจำไม่ได้ คือประเทศอื่นมันยังมี ถือพุทธเป็นส่วนน้อย แต่ประชากรเยอะ อย่างอินโดนีเซียเนี่ย มันมี หลายศาสนาเหมือนกัน มีคริสต์มีอิสลาม อย่างประเทศไทยก็มีคริสต์มีอิสลาม ซิก พราหมณ์ ฮินดู ประเทศไทยก็มีหลายศาสนาเหมือนกัน มีห้าศาสนา แต่ว่าประชากรโดยส่วนใหญ่ นับถือพุทธศาสนา แต่จริงๆแล้วไล่ไปไล่มา ถ้าพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาจริงๆ ประชากรนั้นจะต้องมีศีลห้า เป็นนิจศีล แต่เมืองไทยมีอทินนาทานมากที่สุด แต่ว่าบอกว่าเป็นชาวพุทธ แต่จริงๆแล้วก็คือ ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ตามแนวทางของพุทธมามกะ ถ้าเป็นพุทธมามกะจริงๆ จะต้องมีพระไตรสรณคม มีข้องดเว้นคือศีล ถึงจะได้เรียกว่าชาวพุทธ มีข้อปฏิบัติ มีพระไตรสรณคมก็คือลำลึกถึงผู้การตรัสรู้ของผู้เจ้า ลำลึกถึงพระธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้า ลำลึกถึงพระสงฆ์ คือผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้า คืองดเว้น ในส่วนที่ผู้เจ้าบอกให้งดเว้น ทำในส่วนที่ผู้เจ้าบอกให้ทำ ที่เรียกว่า พระไตรสรณคม งดเว้น สิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนา อะไรที่เป็นมนุษย์ที่ไม่พึงปรารถนา เกิดมาอายุสั้นเร็วพลัน เกิดมา มีขโมยโพยโจร เกิดมาแล้วมีบุตรภรรยาสามีไม่อยู่ในโอวาทซึ่งกันและกัน เกิดมา มีแต่คนมาซ่อโกงหลอกลวง ฆ่าเจ้าเอาของ เกิดมาแล้วไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม นี่สิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนา ในห้าอย่างนี้ เอ๊ะมีข่าวที่ไหน เมียเมียนายกอบต โดนเขามาหลอกลวงหมดศูนย์ไปสิบกว่าล้าน ก็เลยเป็นไข้โป้งตายไปแล้ว เมื่อเช้านี้ แล้วเมื่อคืนนี้ เป็นไข้โป้ง โป้งเดียวเข้ากระหมับตัวเองไปเลย เป็นไข้โป้ง สามีกำลังจะพาไปกินข้าวนอกบ้าน แต่ไม่ได้ไปกับสามี ก็เลยเป็นไข้โป้งก่อน กำลังแต่งตัว ที่จะไปกับสามี เลยเป็นไข้โป้งก่อน ปทุมหรือเมืองนนท์หรืออะไรจำไม่ได้ ได้ยินเขาพูดกัน เพราะข้อมุสาวาท ข้ออทินนาทาน ข้ออทินนาทานนี่ ไม่ว่าพระไม่ว่าโยม ไม่ว่าพุทธมามกะคือบริษัทสี่จะต้องงดเว้น ข้อปาณาติบาตอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท สุราเมลัย นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่พึงปรารถนา จะต้องงดเว้น ถ้าอธิบายข้ออทินนาทานนี่ เพียงแค่ของนั้นเคลื่อนออกจากฐาน ถือว่าผิดแล้ว ของที่เคลื่อนออกจากฐาน อย่างไป เรียกรับผลประโยชน์ ออกจากกระเป๋าอีกคนหนึ่งไป เพียงแค่ออกหลุดออกจากกระเป๋า แค่นั้นก็ถือว่าผิดข้ออทินนาทาน คือ ของนั้นหลุดออกจากฐาน ฐานที่ตั้งก็เหมือนกันกับไอ้ นี่ แค่มันขยับ พ้นฐาน ถือว่าผิดข้ออทินนาทาน แล้วแต่มันมากมันน้อยบัดนี้ก็ว่าไป ให้ผลประโยชน์ผู้ให้ผลประโยชน์ก็ผิด ผู้รับก็ผิด มีคดีอะไร หลายคดี คดีเรียกรับผลประโยชน์ คดีให้ผลประโยชน์ คนที่ให้ก็ติดคุก คนที่รับก็ติดคุก ข้ออทินนาทาน ปฏิเสธกันพาลวัน ข้อปาณาติบาตก็มันเกิดมาแล้วอายุสั้นเร็วพลัน ไม่มีใครพึงปรารถนา อทินนาทาน เกิดมาแล้วมีขโมยโพยโจรก็ไม่มีใครปรารถนา เกิดมาแล้วมีบุตรภรรยาสามีมาอยู่ในโอวาทซึ่งกันและกันก็ไม่มีใครปรารถนา เกิดมาแล้วมีแต่ มาซ่อโกงหลอกลวง มุสาวาทนี่ก็ไม่มีใครปรารถนา เกิดมาแล้วไม่มีสติปัญญาอันเฉียบแหลมมึนเมา เป็นคนมึนอยู่ตลอดเวลาเมาอยู่ตลอดเวลา นี่คือสุราเมลัย อย่างทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่สุราเมลัยอย่างเดียวมันสารพัดอย่าง แม้แต่อาหารการกินก็เหมือนกัน มันมาในแอบแฝงมาในอาหารการกินก็มีเยอะ ฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับด้านศีลธรรม ถ้าหากเราทำความเข้าใจกับด้านศีลธรรมอันนี้แล้ว ทุกอย่าง เราก็จะเป็นพุทธมามกะ ที่สมบูรณ์แบบ เราเป็นบริษัทสี่ที่สมบูรณ์แบบ เป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่สมบูรณ์แบบถ้าเรามีข้องดเว้น เรามีการรำลึกถึงพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รำลึกถึงข้องดเว้นเหมือนกับชีวิตของเรา คนอื่นก็เหมือนกันกับชีวิตหนึ่งเหมือนกัน จะฆ่าคนอื่นก็เหมือนกันกับชีวิตของเรา ทุกชีวิตก็มีความหวงแหนตัวเองเหมือนกัน <coughs> ลองพูดให้น้องฟังสิ จะ